สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะครับ คลิปนี้นะผมจะมาแกะกล่องกล้อง Action Camera นะผมนะ sjcam c300 นะครับผมนะ ผมหลังจากผมศึกษามานานนะครับผมนะดูมาหลายครั้งหลายคราวนะ ก็ตัดสินใจซื้อนะครับไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือไม่นะครับผมนะคลิปนี้มันคลิปแกะกล่องนะทุกคนมาดูด้วยกันนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะพลาสติกออกก่อนนะครับผมนะ ทางร้านเน่ะเขาก็บอกว่าให้ถ่ายวิดีโอนะบอกว่า ถ่ายวิดีโอการแกะกล่องด้วยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยต้องการสั่งซื้อนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมนะ ไปช็อปกันได้เลยใน Lazada นะครับผมนะหรือ Shopee ก็มีนะครับ โอเคแกะกล่องกันดูเลยนะผมนะอ๋อผมก็มางัดตรงนี้ครับเขาให้แกะด้านหลังนะครับของแท้นะครับที่ยังไม่เคยแกะจะมีซีลอยู่ตรงนี้ครับมีติ๊กเกอร์ตรงนี้ให้แกะตรงนี้โอ้ผมก็ แหม่นะหน้าเบิร์ดกระโหลกตัวเองเลยเกินนะครับก็ให้แกะตรงนี้ขึ้นนะครับแบบนี้นะครับปึ๊บนะครับนี่ครับก็จะเห็นแบตเตอรี่นะครับผมนะตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้เป็นจอ touch screen ได้นะครับผมนะมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมี2เซตนะถ้าท่านผู้ชมซื้อเนี่ย มันเอาออกมามันจะมีแค่ตัวกล้องแบบนี้นะครับผมนะกล้องแบบนี้ก็อยู่ประมาณ 4,000 มั้งนะครับถ้ามีตัวนี้อยู่ก็ 4,700 หรือเปล่านะครับผมนะถ้าผมซื้อใส่ส่วนผมใส่ส่วนลดอะไรทุกอย่างนะครับส่วนลดโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับเหลืออยู่ประมาณ 3,800 บาทนะครับที่ผมซื้อนะเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะครับ ข้างในนะครับผมนะปึ๊บออกมาก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีคู่มือ sjcam นะครับเราก็มาดูกล่องนี้นะครับ ปึ๊บวางไว้ก่อนนะครับ กล่องนี้น่าจะเป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับผมนะ ก็จะมีผ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นตัวกาว 3M นะครับเอาไว้แบบติดหมวกกันน็อกนะครับผมนะ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดกล้องนะครับไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีติ๊กเกอร์ครับติ๊กเกอร์ sjcam นะครับผมนะ สายกล้อง Action Camera เนี่ยแบบสายราคาถูกเนี่ยต้องดูตัวนี้ไว้นะครับผมนะเพราะว่า ผมไม่รู้นะว่า มันจะดีแค่ไหนนะครับผมนะเรามาแกะกล่องด้วยกันเลยนะครับคือมาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวติดนะครับหมวกกันน็อกนะครับผมนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เอาไปประกอบกับตัวนี้แหละนะครับผมก็มีสกรูไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มาดูทางนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้คืออะไรครับ อ๋ออันนี้จะเป็นสายนะผมนะสายคล้องคอนะครับตรงนี้สายคล้องคอนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะแกะให้ดูหมดทุกอย่างเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขออยู่ตรงๆก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ได้เป็น housing นะครับผมนะเอาตัวกล้องใส่แล้วก็สามารถหนีบกับปกเสื้อได้นะครับตรงนี้นะครับ เหมือนว่าเรากล้องแปะไว้หน้าอกเราแล้วก็เดินถ่ายไปนะครับผมนะตัวนี้นะ โอเค ตัวนี้นะครับก็เป็น housing เหมือนกันนะครับตัวนี้น่าจะเป็นแบบว่า เนี่ยติดหมวกกันน็อกก็คือตรงนี้เอามาล็อกกับตัวนี้ นะครับ โอ้ แบบ เขาของแถมเขาเยอะมากนะผมนะเนี่ยก็ตรงนี้เปิดได้นะครับผมนะ ฮึบนี่เปิดตรงนี้ได้นะครับเอากล้องใส่ปุ๊บแล้วก็ล็อก โป๊ะแบบนี้นะครับโอเค ตรงนี้ก็ housing อีกนะครับ housing ตัวนี้คือจะเป็นแบบว่า กันน้ำนะครับตัวนี้คือตัวกันน้ำนะครับตัวกล้องเนี่ยมันกันน้ำได้อยู่แล้วนะครับเวลาเราขี่ถ่าย เอาติดหมวกกันน็อกขี่ถ่ายกับมอไซค์เนี่ยตัวนี้มันกันน้ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใครจะลงทะเลเนี่ยก็ควรใส่ housing ที่เขาแถมมาให้ housing กันน้ำนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้อีกอันนึง นะครับ ตัวนี้ก็ใส่กล้องเหมือนกันนะก็ติดหมวกกันน็อกนะครับผมนะก็จะใส่แบบนี้ ปุ๊บแบบนี้เลยนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตัวกล้องเนี่ยมีน้ำหนักเบานะครับทุกคนเดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอเก็บตัวนี้ก่อนโอเคครับทุกคนทั้งหมดนี้ครับที่แกะกล่องมาก็จะได้ประมาณนี้ในกล่องนะพวก housing อะไรได้มาครบเลยนะครับผมนะ ทีนี้นะครับ ในเพจเขาเนี่ยเขาเคลมว่านะครับการันตีนะครับไม่ใช่การันตีสิ เขาเคลมมาว่าต่อไมค์ Type C ได้ต่อไมค์ได้นะครับผมนะ ตรงนี้เนี่ยเวลาเราติดหมวกกันน็อกเราเอาแค่นี้พอนะครับเอาแค่นี้พอแล้วลองเปิดดู เปิดกล้องเนี่ยผมไม่รู้ว่าเปิดยังไงนะ ลองเปิดดูนะครับ นี่ sjcam ขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่เต็มเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นเห็นไหมเห็นผมถ่ายไหมนะครับ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนนะผมนะ ลองดู มันเหมือนมันแบบมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแต่ภาษาอังกฤษนะ อันนี้มันเป็นคลิปผมทำคลิปแบบว่าแกะกล่องเฉยๆนะ เดี๋ยวการตั้งค่าการถ่ายการเล่นอะไรเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูใน คลิปต่อๆไปนะครับผมนะ Touch screen ลื่นไหลมากนะผมโอ้มีภาษาอิสราเอลด้วยนะครับ ก็ผมก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษแหละนะครับเพราะว่ามันไม่มีภาษาไทย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แต่นะครับเวลาที่เราจะถ่ายเนี่ยนะครับ เราต้อง เวลาจะถ่ายแบบนี้นะครับเนี่ยเราจะไม่เห็น หน้าจอเพราะมันไม่มีหน้าจอมันจะมีหน้าจอแต่ข้างหน้าเราต้องใส่ตัวนี้ นี่ครับเวลาเราจะเดิน vlog ถ่ายเราต้องใส่ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราถ่ายเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่มีไมค์นะครับผมนะไม่มีไมค์มีแต่ข้างหลัง นี่ไมค์ตรงนี้นะครับแต่เขาบอกว่าต่อไมค์ตรงนี้ได้นะผมก็ยังสงสัยว่ามันต่อได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทดลองให้นะครับว่ามันจะต่อไมค์เสียงดังหรือเปล่านะครับผมนะถ้าไม่เสียงดังก็ ถ้าไม่เสียงดังก็ ต้องมีวิธีหาอุปกรณ์มาเสริมแล้วล่ะครับนะ เดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนนะ ปิดกล้องก็จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เจ้าตัวนี้ให้ดูนะครับ ใครนะครับดูคลิปแล้วนะครับสนใจอยากซื้อนะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมนะเวลาแกะตัวนี้นะครับนี่แกะแล้วก็ดึงออกอย่างนี้เลย นี่ครับเนี่ยง้างออกแบบนี้นะ ปื๊ดนี่ครับ ตรงนี้นะครับให้ใส่ memory card ก่อนถึงจะถ่ายได้ไม่มี mem แถมมานะครับผมนะ ให้ใส่ mem ตรงนี้ถึงจะถ่ายได้นะครับโอเค ก็เวลาเราจะถ่าย vlog เนี่ยเราก็สวมเข้าแบบนี้เลยนะครับให้ตรงเนี้ย Type C เนี่ยเข้ากับรูนี้นะครับ แบบนี้ ปึ๊บนี่ โอเคไหมครับ ตัวนี้แบตก็จะอึดขึ้นนะครับผมนะ แบตตัวนี้มัน 1,000 มิลลิแอมนะครับตัวนี้ 1,000 มิลลิแอม เนี่ยก้อนเล็กนะครับ ตรงนี้เนี่ย 2,800 มิลลิแอมนะครับผมตรงนี้ 2,800 มิลลิแอมนะครับ ถ้าใครจะซื้อเนี่ยซื้อกล้องเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเซตนี้นะครับผมนะ เพราะว่าอุปกรณ์ต่อของมันเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันหายากนะครับผมไปลองไป search ดูใน Google เนี่ยไม่มีเลยนะครับผมนะแบตของ sjcam c300 เนี่ยแบตตัวยาวเนี่ยไม่มีนะครับผมนะ เดี๋ยวผมลอง เปิดกล้องก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้กล้องหน้าเวลาเราใส่เห็นไหมมันจะเป็นกล้องหลังเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นกล้องหลังนะ เวลาเราเปิดแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะเนี่ยมันจะเป็นจอทัชสกรีนตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไมค์ก็อยู่ข้างหลังนะผมนะ มันจะเป็นจอแบบนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการ รีวิวของผมนะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้ แกะกล่องนะครับเดี๋ยวรีวิว การถ่ายกันอะไรเนี่ยค่อยมาดูกันนะครับว่า มันจะต่อไมค์ได้หรือว่า จะน่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวผมมาถ่ายแล้วก็เอาไฟล์วิดีโอมาให้ดูนะครับผมจะถ่ายคลิป 1080p แล้วก็ 4K ลองดูนะครับว่าแบตลูกนึงเนี่ยก้อนนึงเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ดู ให้ไปกดซื้อนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันนะครับ ใครนะครับต้องการดูนะครับว่า มันเวลาใส่ กับหมวกกันน็อกแล้วเนี่ยมันจะถ่ายเป็นยังไงก็ให้ไปกดติดตามช่องสาวยโสธรไว้นะครับผมนะ ช่องสาวยโสธรเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ที่มอเตอร์ไซค์ในช่องนั้นนะครับช่องนี้เอาไว้รีวิวกล้องเฉยๆเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อาจจะเป็น คลิปที่ไปเดินถ่ายแล้วก็เป็นคลิปที่มาทดลองใช้ให้ทุกคนดูนะผมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ